โอเคนะครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้อยู่กับผมเม่นจากช่อง เอ็ม เอ็น Gamer ที วี วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครโอบิโตะหกดาว ก็คือตัวนี้กัน ตามจริงคลิปนี้ผมอัดไว้แล้ว แต่ว่าโปรแกรมมันมันไม่รู้เป็นอะไร เอ้ย โอเค อยู่ดีโปรแกรมมันมันอัดมันไม่ได้อัดหน้าจอของ Roblox อ่ะ มันไปอัดหน้าจออะไรก็ไม่รู้ มันไปอัดหน้าจอของ Google เฉยๆเฉยเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันจะไปอัดทำไม ก็โอบิโตะ stat เริ่มต้นก็จะประมาณนี้ก็คือเวล ห้าสิบสี่ ระยะการโจมตีก็คือ หกสิบห้า damage หนึ่งร้อยแปดสิบ โอเค ก็จะประมาณนี้ แล้วทำไมเลเวลผมมันเป็นแบบนี้เนี่ย เฮ้ย ทำไมเลเวลผมเลเวลผมเป็นร้อยสี่สิบเก้า เฮ้ย เลเวลปัจจุบันร้อยหนึ่งร้อยสิบแปด แล้วทำไมเวลกูร้อยสิบเก้าวะ ร้อยสี่สิบเก้า เฮ้ย กูไปทำอะไรวะ ไม่รู้อะอยู่ดีมันก็ร้อยสิบเก้า แต่ก็ช่างมันเนี่ย ใครมาเอารหัสกูไปใช้วะร้อยสี่สิบเก้าได้ไงวะ โอเคไม่เป็นไร ก็เราจะมารีวิวตัวละครโอบิโตะที่เรารีวิวไปแล้ว แต่ว่าโปรแกรมอัดมันดันไปอัดหน้าจออื่น ขอให้คลิปนี้โปรแกรมอัดผมมาอัดหน้าจอ Roblox เถอะ please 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 เดี๋ยวกู don't care still don't care นะเว้ยโอเค ถ้าได้ยินเสียงคลิปที่ผมเปิดก็ไม่ต้องสนใจนะ ไม่รู้ชอบรีวิวตัวละครไปด้วยเล่นเปิดคลิปไปด้วย โอเคนะ วางเริ่มต้นก็จะเป็นโคน เอ โอ อี เป็นโคน เอ โอ อี แบบค่อนข้างกว้าง โอเค เป็นโคน เอ โอ อี โอเค อ่า อย่างแรกเพิ่มเลือดก่อน หน้าโหลด auto click มากดเพิ่มเลือดได้เองนะเนี่ยขี้เกียจมากดเลย ถ้าเสียงผมเบาก็ sorry ด้วย ขี้เกียจพูดเสียงดัง เพิ่มเลยไปเอาสักล้านหนึ่งเลยเพราะ damage ตอนที่ผมรีวิวไปตอนนั้นมันล้านกว่าโอเคโอเคประมาณนี้ ดูท่าแรกนะ เป็นท่าที่ผมงงมากเลยมันเกี่ยวอะไรกับ นารูโตะ ดูท่าสิมันคือดราก้อนบอลเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเสียง เสียงเบาเบา ใช่เสียงเบาไม่ได้เปิดเสียง โอเคเสียงก็จะประมาณนี้ นะฮะ โอเคขั้นต่อขั้นที่ขั้นแรก บวก damage มา สองพัน ใช้เงิน เจ็ดร้อยห้าสิบโอเค up ไป ขั้นที่สองบวก damage มา สามพันหกร้อยห้าสิบใช้เงิน หนึ่งพันสามร้อย โอเค up ไป อันนี้ผมจะพูดรัวๆเลยนะเพราะว่าขี้เกียจ มันพูดช้าๆขั้นที่สามบวก damage มา สี่พัน ใช้เงิน สองพันห้าร้อย โอเค ขั้นที่สี่เพิ่มเพิ่ม damage มา ห้าพัน ใช้เงิน สามพันห้าร้อย โอเค ขั้นที่ห้าบวก damage มา ห้าพัน ใช้เงิน สี่พัน ขั้นที่หกบวก damage มา สามพันสามร้อย เอ้ย สามหมื่นสามพัน เอ้ย สามแสนสามพันสามร้อย สามสิบสาม แล้วก็เปลี่ยนท่าชื่อแล้วก็ใช้เงิน up หนึ่งล้านนี่แหละเป็น ขั้นที่ผมบอกว่าค่อนข้างแพงแพงมากๆแต่ถ้ามัน มันไม่ค่อยเท่อะมันไม่ค่อยสวยขนาดนั้นแต่ในเรื่องมันมีแหละใช่ในเรื่องมันมี โอเคขั้นต่อไปบวก damage มาเท่าเดิมจำนวน damage มาเท่าเดิมเพิ่มใช้เงินเท่าเดิมโอเค up ไป ขั้นที่ สุดท้ายก็บวก damage เท่าบวก damage มา สามแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบสองใช้เงินล้านหนึ่ง ก็ ก็ก็จะเป็นเหมือนแบบนี้แหละ นี่แหละที่ผมบอกว่าผมไม่ค่อยชอบโอบิโตะสักเท่าไหร่นี่ ไม่ออก เอ้า นี่ไงท่าเนี่ยผมไม่ค่อยชอบ โอเค จบคลิปเนาะว่าแต่จริงคลิปเนี่ย ควรลงไปตั้งนานแล้วแต่ว่า โปรแกรมอัดมันไม่รู้เป็นอะไรมาไปอัดอย่างอื่นแทนโอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ แล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เป็นตอนนี้เอ้ยเอ้ยก่อนจบคลิปลืมไปต้อง buff ก่อน อย่าลืม buff แล้วก็ต้องมาดูตอน damage ตอน buff ของเวลหนึ่ง เฮ้ยไม่ถึงเนาะโอเค เฮ้ยอย่าลืมสิแม่นอย่าลืมสิว่าต้อง buff ด้วยโอเค buff ไป damage สามล้านของเลเวลหนึ่งนะอันนี้คือ buff ไปของเวลหนึ่งก็คือ damage สามล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสิบสี่ ก็แรงนะ ข้อดีของโอบิโตะคือมันระยะกว้างมากๆ กว้างมากดูระยะโคนแบบ กว้างสัสๆข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันตีเร็ว ข้อดีข้อเสีย มี ใช้เงินอัพแพงสัตว์แพง ไม่เคยคิดว่าจะมีตัวอะไรแพงกว่า ตัวอะไรนะไอ มันชื่อชื่ออะไรแล้ว คีระเออไม่คิดว่าจะมีตัวอะไรแพงกว่าตัวคีระ แต่มันมีแล้วไงแต่ตัวเชี่ยนี่ ใช้เงินเยอะกว่าคีระอีก เป็นไปได้อะไอ้เหี้ยแพงเกิน